สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายสำหรับคนปีระกานะคะ คนปีระกาที่เขาว่ากันว่าปีหน้าจะเป็นปีชงโดยตรงเลยนะ เป็นปีชงตรงเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีระกาหรือคนที่เกิดปีไก่นะคะ ในปีหน้าคุณจะชงแรงไหมนะคะ แล้วก็การทำบุญแก้เคล็ดการทำบุญเสริมดวง การทำบุญสะเดาะเคราะห์ในปีชงของคุณนะคะคุณจะต้องทำบุญแบบไหนบ้างนะคะ เพื่อเป็นการบรรเทานะคะ ให้จากหนักเป็นเบานะคะ ขึ้นมาใบแรกได้ไพ่สองถ้วยนะคะ เห็นชัดนะ ตามมาด้วยไพ่สิบดาบเนาะ ตามมาด้วยไพ่หกเหรียญนะคะ ได้ไพ่เมจิเชียน ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เมจิเชียน แล้วก็ได้ไพ่ The Star นะคะ ได้ไพ่ Queen ไม้ ได้ไพ่ The Moon นะคะ The Moon The Moon Queen นะคะ ไพ่ใบนี้น่าจะหมายถึง High Priestess นะคะ ใบนี้ยังหมายถึงถ้าในเรื่องของเทพนะคะ ยังหมายถึงเจ้าแม่กวนอิมนะคะ องค์เทพที่เป็นผู้หญิงนะคะ เจ้าแม่กวนอิม องค์พระแม่อุมานะคะ องค์พระแม่รัศมีอย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ได้ไพ่เด็กเหรียญนะคะ ได้ไพ่คิงเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่เดอะฟูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยนะคะ นี่คือเป็นการศาสตร์ทำนายโดยใช้ไพ่ทำนายนะคะ ถ้าถามว่าปีชงสำหรับปีระกาในปีหน้าเนี่ยถามว่าคุณรุนแรงอย่างที่ที่น่าเอ่ออย่างที่กลัวๆกันหรือเปล่านะคะ ก็คือไม่ได้รุนแรงอะไรนะแต่หลายคนอาจจะมีความวิตกกังวลนะคะสำหรับบางคนที่เชื่อในเรื่องปีชงก็อาจจะมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นเนาะ คราวนี้นะคะสำหรับใครที่จะมีเกณฑ์การผ่าตัดในปีหน้านะ มีการผ่าตัดมีการรักษาสุขภาพอะไรในปีหน้าเนี่ย ผลการผ่าตัดคุณจะผ่านพ้นไปได้ได้ดีนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ หรือคนที่มีปัญหากันในปีนี้ ในปีหน้าคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะ ส่วนนะคะในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องการงานสำหรับปีระกาในปีหน้าการงานคุณยังไปได้ดีอยู่นะคะ บางคนอาจจะคิดอยากจะออกจากงานนะ อยากจะออกจากงาน อยากจะมาทำอาชีพอิสระของตัวเองนะคะ ในปีหน้าบางคนก็อาจจะมีการคิดตัดสินใจออกจากงานเพื่อมาเป็นนายของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ตัดสินใจจะออกจากงานในปีหน้าสำหรับชาวปีระกาปีหน้าก็วางแผนดีๆตัดสินใจดีๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะสำหรับคนปีระกานะคะในปีหน้า ก็คือหนึ่งเลยคือทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเนาะสองทำบุญบริจาคเงินค่ารักษาพยาบาลตามสถานพยาบาลต่างๆนะคะ ที่เขามีการตั้งตู้รับบริจาคหรือที่มูลนิธิเทียนฟ้าก็ได้นะคะตรงเยาวราชอันนั้นจะเป็นการบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือรักษาคนป่วยยากไร้โดยตรงเลยนะคะที่มูลนิธิเทียนฟ้าตรงเยาวราช แล้วก็ในเรื่องของอีกอันหนึ่งก็คือถ้าจะเป็นในเรื่องของการไหว้เทพนะคะไหว้เทพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> เพื่อขอพรก็ จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ มีเจ้าแม่กวนอิมที่เราไปไหว้ขอพรได้ นะคะแล้วก็ ตามที่วัดเล่งเน่ยยี่นะคะที่คนนิยมไปกันตรงนั้นเนาะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการนะคะในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะคะเลี้ยงอาหารเด็กนะคะทำบุญตามสถานสงเคราะห์เด็กทำบุญตามสถานสงเคราะห์คนพิการซ้ำซ้อนตรงนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันทำบุญบริจาคน้ำดื่มก็ได้นะคะ ทำบุญตามสถานปฏิบัติธรรมหรือนะคะบางท่านอาจจะไปเน้นในเรื่องของการถือศีลนะคะ ไปในเรื่องของการถือศีลปฏิบัติธรรมเนาะหรือถ้าคุณไม่ได้ไปที่วัดไปถือศีลปฏิบัติธรรมคุณก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะก่อนนอนทุกคืนหรือทุกวันพระเราก็อาจจะถือศีลนะคะถือศีลสวดมนต์ไหว้พระงดทานเนื้อสัตว์ในวันเกิดของเรานะคะนี่ก็คือจะเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงสำหรับคนที่เกิด ในปีระกาซึ่งเป็นปีชงในปีหน้านะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีระกาในปีหน้าที่คุณเป็นปีชงเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรรุนแรงไม่ได้มีอะไรร้ายแรงมากนะคะเราก็ทำบุญของเราไปนะคะทำบุญตามที่บอกตามทำบุญตามที่แนะนำไป นะคะวันนี้เดี๋ยวจะถามไพ่ว่า ไพ่มีอะไรอยากบอกอยากเตือนคนที่เกิดปีระกาในปีหน้าไหมสิ่งที่จะต้องระวังนะคะก็ได้ไพ่สองเหรียญนะคะ สองเหรียญก็จะเป็นในเรื่องของการหมุนเงินนะ หรือใครที่กำลังตัดสินใจคิดจะลงทุนอะไรอยู่นะคะ ก็คือคิดวางแผนดีๆนะ แล้วก็ได้ไพ่นะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะโปรเจกต์ใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆรวมทั้งที่เมื่อกี้บอกไปในเรื่องของความรักนะคะถ้ามีใครที่คู่ไหนที่มีปัญหากันอยู่ก็คือจะมีการหวนกลับมานะแล้วก็ได้ไพ่สี่ดาบนะคะไพ่สี่ดาบก็คือในเรื่องสุขภาพนะคะในเรื่องสุขภาพเล็กๆน้อยๆเจ็บป่วยไข้เล็กๆน้อยๆไม่ได้มีอะไรรุนแรงเนาะบางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวเรื่องช่องท้องอะไรตรงนี้ด้วยเนาะค่ะเป็นการเจ็บป่วยที่รักษาแล้วหายได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นคำทำนายสำหรับคนปีระกาซึ่งเขาว่ากันว่าปีหน้าเป็นปีชงตรงนะคะทั้งหมดนี้คือคำทำคำทำนายของคนปีระกาค่ะ